รังนกนางแอ่นกับรังนกหิมะต่างกันยังไง คลิปนี้มีคำตอบ รังนกนางแอ่นจะมีด้วยกันทั้งหมดสองชนิด มีชนิดที่ทานได้และทานไม่ได้ ชนิดที่ทานได้นะครับจะเป็นรังนกนางแอ่นหรือว่านกแอ่นขาวเขาจะทำรังด้วยน้ำลายของเขานะครับ ลักษณะรังเนี่ยจะมีสีขาว บางทีอาจจะมีสีขาวปนกับขนเขาบ้างเราเอาไปทำความสะอาดเล็กน้อยก็สามารถทานได้เลย อีกชนิดหนึ่งก็รังนกนางแอ่นที่เราเจอได้ทั่วไปที่เขาทำรังกับดินกับหินกับทราย รังนกชนิดนี้ทานไม่ได้นะครับสรรพคุณของรังนกนะครับเขาจะมีไกลโคโปรตีนและคอลลาเจนที่ค่อนข้างสูงนะครับตัวของไกลโคโปรตีนเนี่ยจะเป็นสารตั้งต้นในการสร้างร่างกายของมนุษย์เช่นเรื่องของเนื้อเยื่อกระดูกไขข้อ ตัวนี้เนี่ยเวลาทานเข้าไปเขาจะช่วยเรื่องของซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอบำรุงกระดูกบำรุงไขข้อบำรุงเลือดเหมาะกับคุณแม่หลังคลอดที่เพิ่งคลอดบุตรเสร็จมีการเสียเลือดมากตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเรื่องของบำรุงเลือดด้วย ตัวที่สองนะครับรังนกหิมะตัวรังนกหิมะเนี่ยไม่ใช่รังนกที่ทำจากน้ำลายนกนะตัวนี้เนี่ยจะทำมาจากพืชมันก็คือยางของต้นภรรยานะครับยางของเขาเนี่ยเวลาเรากรีดออกมาเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับรังนกแต่มันจะเป็นก้อนแบบนี้ทุกคน บางคนเนี่ยสงสัยว่าวิธีการดูทั้งสองตัวนี้เนี่ยต่างกันยังไง ตัวรังนกนะคะเวลาเราไปนึ่งสุกเนี่ยตัวลักษณะเขาจะเป็นเส้นยาวๆ จะไม่มีการแตกเป็นก้อน ตัวนี้เนี่ยเวลาเราเอาไปต้มสุกเนี่ยมันจะเป็นก้อนออกยุ่ยๆคล้ายๆเห็ดหูหนูขาว ตัวของรังนกนางแอ่นมีสารสำคัญทางยาสูงกว่ารังนกหิมะสิบกว่าเท่า เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้เรื่องรังนกทั้งสองชนิดที่หมอได้เล่าให้ฟัง ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดติดตามช่องปราชญาถงยาสมุนไพรคลิปหน้าเนี่ยหมอจะมีสาระดีๆน่ารู้เรื่องสมุนไพรต่างๆมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังกันครับ